กลางดินแดนที่เต็มไปด้วยพายุแห่งประวัติศาสตร์และกลิ่นควันของสงคราม หนึ่งในมรดกที่สืบทอดจากยุคสหภาพโซเวียตกำลังได้รับการฟื้นฟู ไม่ใช่เพียงเพื่อยืนหยัดในสนามรบ แต่เพื่อแสดงให้โลกรู้ว่าเทคโนโลยียุโรปตะวันออกยังคงแหลมคมและดุดัน มันเคยเป็นเพียงแค่เงาของอดีต แต่วันนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความอยู่รอดของชาติ ด้วยรูปร่างที่บึกบึน การเคลื่อนไหวที่ว่องไว และเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่พร้อมทะลวงฝ่าแนวป้องกันใดๆก็ตาม และเหนือสิ่งอื่นใด คือการที่มันได้รับความไว้วางใจจากกองทัพในอีกซีกโลกหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปทางตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณไปรู้จักกับ T84 สุดยอดรถถังหลักของกองทัพยูเครน ที่แม้แต่กองทัพบกไทยก็ยังเลือกใช้ หากจะเล่าถึงที่มาของรถถัง T84 ที่ถือเป็นผลงาน masterpiece ของอุตสาหกรรมทหารของยูเครนในยุคหลังสงครามเย็น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องย้อนกลับไปยังยุครุ่งเรืองของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น ท่ามกลางการแข่งขันอาวุธระหว่างมหาอำนาจโลกสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างก็ดำเนินนโยบายในการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารเพื่อรักษาอำนาจและอิทธิพลของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านยานเกราะในเวลานั้นโซเวียตมองว่ารถถังไม่ได้เป็นเพียงอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วไป แต่เป็นแกนหลักของยุทธศาสตร์การรบภาคพื้นดิน หากสามารถออกแบบรถถังที่ล้ำสมัย ทั้งเบา เร็ว และยิงแม่น โซเวียตจะสามารถครองความได้เปรียบในทุกสมรภูมิ ด้วยความคิดนี้เองนำไปสู่การตั้งเป้าหมายการสร้างรถถังยุคใหม่ ที่มีความแตกต่างจากตะวันตกอย่างสิ้นเชิง โรงงานมาริเซฟในเมืองคาคีฟสถานที่นี้คือหัวใจของอุตสาหกรรมการผลิตรถถังของโซเวียต โรงงานแห่งนี้คือผู้ให้กำเนิดรถถัง T-84 ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งนับเป็นการปฏิวัติวงการยานเกราะในหลายมิติ T-84 เป็นรถถังที่เหนือกว่ารุ่นก่อนอย่าง T-55 และ T-62 อย่างชัดเจน ทั้งในด้านขนาดของปืน ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ลดจำนวนพลประจำรถจากสี่เหลือสามคน และเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงที่ทำให้รถมีความเร็วเคลื่อนที่สูง โดยไม่เพิ่มน้ำหนักมากนัก ต่อมาจาก T-64 ก็เกิดการพัฒนารถถังรุ่นใหม่คือ T-80 ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีจุดเด่นที่การนำเครื่องยนต์กังหันแก๊สแบบเดียวกับเครื่องบินไอพ่นมาใช้ทำให้ T-80 เป็นรถถังที่มีอัตราการเร่งสูงมาก และมีเสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง จนได้ฉายาว่ารถถังไอพ่น อย่างไรก็ตาม T แปดสิบ ก็มีข้อเสียในแง่ของการกินน้ำมันที่สูงมาก และการดูแลซ่อมบำรุงที่ซับซ้อน ซึ่งในเวลาต่อมายูเครนจะนำ T แปดสิบ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล หรือ T แปดสิบ ยู ดี มาเป็นรากฐานในการสร้าง T แปดสิบสี่ แต่ทว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คือจุดเปลี่ยนของทุกสิ่ง เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย ยูเครนได้แยกตัวเป็นเอกราชอย่างเป็นทางการ พร้อมมรดกตกทอดจำนวนมากจากยุคโซเวียต รวมถึงโรงงานมาลิเซฟ และคลังยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในดินแดนของยูเครน แม้จะมีทรัพยากรทางอุตสาหกรรมมากมาย แต่ยูเครนต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญสองประการ คือยูเครนไม่มีรถถังของตนเอง แม้จะผลิตรถถังให้โซเวียตมานานหลายสิบปี และประเทศต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากรัสเซียทั้งในด้านอะไหล่ เทคโนโลยี และการส่งออก ด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจ และความต้องการด้านความมั่นคง ยูเครนจึงตัดสินใจที่จะพัฒนารถถังสัญชาติยูเครนแท้ขึ้นมา โดยเริ่มต้นจากการนำ T แปดสิบ ยู ดี ซึ่งยูเครนเคยผลิตให้โซเวียตมาปรับปรุงใหม่ในทุกมิติ เปลี่ยนระบบควบคุมการยิงให้แม่นยำ และใช้ชิ้นส่วนจากตะวันตกได้ เพิ่มชุดเกราะแบบ อี อาร์ เอ และพัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่ทนแรงระเบิดมากขึ้น เปลี่ยนระบบไฟฟ้า และการควบคุมภายในให้ทันสมัย อีกทั้งพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงที่ผลิตในยูเครน อย่างไรก็ตาม เมื่อวิศวกรยูเครนเริ่มสร้างต้นแบบ Object สี่เจ็ดแปด ดี หรือ T แปดสิบสี่ ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคเชิงโครงสร้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ สี่ หก เอ็ม หนึ่ง ที่เดิมผลิตโดยโรงงาน โมโตวิริคินส์ในรัสเซีย ลูกกลิ้งล้อรถถังที่เคลือบยางจากสเวียลอฟ และชุดเกราะแบบไดนามิก Contact ไฟว์ ที่ถูกจดสิทธิบัตรไว้โดยสถาบันวิจัยเหล็กของรัสเซียทั้งหมดนี้ถูกตัดขาด เพราะยูเครนไม่สามารถเข้าถึงมันได้อีกต่อไป ทั้งในแง่ทางเทคนิคและทางการเมือง ทำให้ เค เอ็ม ดี บี หรือ Kharkiv Morozov Machine Building Design Bureau ต้องสร้างทุกอย่างใหม่ด้วยตนเอง ซึ่งกินเวลาและทรัพยากรจำนวนมาก แม้จะใช้เวลานาน แต่ในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ยูเครนตัดสินใจนำต้นแบบรถถังใหม่ไปจัดแสดงที่งาน Index หนึ่งเก้าเก้าห้า ในนครอาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ภายใต้ชื่อว่า T แปดสิบสี่ Super Tank รถถังคันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามใหม่จากชาติอดีตของโซเวียตที่ไม่ใช่รัสเซีย รถถัง T แปดสิบสี่ Super Tank มีจุดเด่นคือใช้ป้อมปืนแบบรีดขึ้นรูปแทนป้อมปืนแบบหล่อของรัสเซีย มันมีระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำและตอบสนองเร็ว การเคลื่อนที่และพลศาสตร์ที่เทียบเท่ากับ T แปดสิบ ยู ซึ่งถือว่าเป็นรถถังระดับสูงของรัสเซียในขณะนั้น แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่การแสดงศักยภาพในครั้งนั้น ถือเป็นการประกาศว่ายูเครนก็สามารถผลิตรถถังสมัยใหม่ได้ด้วยตนเอง ในระหว่างการเปลี่ยนผ่าน การทดลองระบบใหม่ และการพัฒนาแบบซ้ำซ้อน เพื่อแก้ปัญหาการขาดชิ้นส่วนจากรัสเซีย เค เอ็ม ดี บี ได้ทดลองพัฒนาแนวคิดต่างๆผ่านรถต้นแบบจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น Object สี่เจ็ดแปด ดี ยู ดี ยู หนึ่ง ถึง ดี ยู เก้า แต่ละคันมีการทดลองระบบที่แตกต่างกัน เช่นระบบควบคุมไฟฟ้า ระบบยิงอัตโนมัติ ป้อมปืนแบบใหม่ หรือแม้แต่ระบบแอร์ที่เหมาะกับสภาพอากาศในตะวันออกกลาง พัฒนาชุดส่งกำลังเสริม อี เอ แปด เอ พี ยู หรือ Auxiliary Power Unit ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อให้รถถังสามารถจ่ายพลังแก่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์หลัก ช่วยประหยัดน้ำมันและลดเสียงรบกวนลง นอกจากนี้วิศวกรของยูเครนยังทดลองแนวคิดลดน้ำหนัก โดยใช้ลูกกลิ้งแบบใหม่ของ T-84 ซึ่งไม่มีการช่วยเคลือบยางด้านใน ช่วยลดน้ำหนักได้ถึง สอง ตัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ละทิ้งแนวคิดนี้ เนื่องจากผลการทดสอบไม่ผ่านมาตรฐานความทนทาน หลังผ่านกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานเป็นเวลาหลายปี และต้องปรับเปลี่ยนระบบต่างๆ ให้พ้นจากอิทธิพลของรัสเซีย T-84 ก็ได้ก้าวข้ามสถานะต้นแบบมาเป็นรถถังหลักที่พร้อมผลิตในเชิงอุตสาหกรรมในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่สายการผลิต โดยโรงงานมาริเซฟในเมืองคาคีฟ ได้เริ่มเดินสายการผลิต T-84 ชุดแรกให้กับกองทัพยูเครน และประกาศให้มันเป็น main battle tank ของชาติ รถถังรุ่นแรกๆเหล่านี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า T-84 ยาตากัน และถูกใช้ในจำนวนจำกัด เนื่องจากงบประมาณของกระทรวงกลาโหมยูเครนในขณะนั้นมีจำกัด รถถัง T-84 ไม่ใช่แค่เพียงการพัฒนาจาก T-80 ให้ทันสมัยมากขึ้น แต่มันยังเป็นการประกาศความเป็นเอกราชเชิงเทคโนโลยีของยูเครนโดยสมบูรณ์ เป็นรถถังที่เกิดขึ้นจากวิศวกรรมภายในประเทศ ตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบควบคุม ไปจนถึงเกราะและป้อมปืน รถถัง T-84 เข้าประจำการกับกองพลรถถังที่หนึ่งของกองทัพบกยูเครน และในเวลาต่อมาก็มีการส่งออกรุ่นย่อยที่พัฒนาให้กับประเทศอื่น อย่างปากีสถาน ซึ่งสั่งซื้อรถรุ่นพิเศษของ T-80 ยู ดี ที่ใช้เทคโนโลยีจาก T-84 แทรกอยู่ภายในกว่า สามร้อย คัน T-84 รุ่นมาตรฐาน แม้จะสืบสายเลือดมาจาก T-80 ยู ดี ของโซเวียตแต่ T-84 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งระบบ จนกลายเป็นรถถังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยูเครนอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ของ T-84 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ตัวรถมีความยาว เจ็ดจุดหนึ่ง เมตร ไม่รวมลำกล้องปืน แต่เมื่อรวมปืนใหญ่หลักเข้าไปด้วย จะมีความยาวรวมถึง เก้าจุดเจ็ด เมตร ความกว้างของตัวรถอยู่ที่ สามจุดสี่ เมตร และความสูงจากพื้นถึงหลังคาป้อมอยู่ที่ สองจุดสอง เมตร โดยหากรวมกับปืนกลหนัก เอ็น เอส วี ที ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาด้วยแล้ว ความสูงของ T-84 จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เมตร ตัวรถมีน้ำหนักขณะพร้อมรบอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ตัน โดยมีลูกเรือเพียง สาม นาย ได้แก่ผู้บังคับการ พลยิง และพลขับ เนื่องจากระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบเคอร์เซล ซึ่งทำให้ไม่จำเป็นที่ต้องมีพลบรรจุกระสุน ในด้านขุมพลัง T แปดสิบสี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบลูกสูบแนวนอน หก สูบ รุ่น หก ดี ที สอง ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ช่วยรถถังสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทางวิบาก โดยรถถังสามารถเดินทางได้ระยะประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องใช้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเสริม และเพิ่มเป็น ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เมื่อใช้งานร่วมกับถังน้ำมันภายนอก และระบบการสั่นสะเทือนแบบ torsion bar ที่ติดตั้งโช้คไฮดรอลิกบริเวณล้อหน้า ช่วยตัวรถมีความมั่นคงและคล่องตัวสูง โดยเฉพาะความสามารถในการหมุนรอบตัวในแนวแกนกลาง ซึ่งสำคัญมากในการรบในพื้นที่แคบในเมือง ในด้านของอาวุธ รถถังติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ ซี หก เอ็ม หนึ่ง ที่มีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้เร็ว หกถึงแปด นัดต่อนาที รองรับกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะ ระเบิดแรงสูง และกระสุนต่อต้านเกราะแบบหัวระเบิดแรงสูง อีกทั้งยังสามารถยิงจรวดนำวิถีผ่านลำกล้องเช่นรุ่นคอมแบทได้ โดยมีระยะยิงหวังผลไกลถึง ห้า กิโลเมตร เพิ่มศักยภาพในการต่อสู้กับเป้าหมายที่อยู่นอกระยะยิงของรถถังทั่วไปนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกน ที เค ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง สำหรับยิงเป้าหมายเบา และปืนกลหนัก เอ็น เอส วี ที ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคาป้อมปืนสำหรับต่อต้านเป้าหมายอากาศหรือตำแหน่งสูง โดยปืนกลหลังคาของ T แปดสิบสี่ สามารถควบคุมจากภายในได้ ทำให้ลูกเรือปลอดภัยมากขึ้น การป้องกันของ T แปดสิบสี่ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญของรถถังคันนี้รถถังมีโครงสร้างหลักที่ทำมาจากเหล็กกล้าผสมคอมโพสิตหลายชั้น พร้อมกับติดตั้งกรอบปฏิกิริยาแบบไดนามิก รุ่น Contact ไฟว์ ในรุ่นพื้นฐาน ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็น Nose หรือ Duplex อี อาร์ เอ ในรุ่นต่อมา เช่น Oplot เพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะแบบ Tandem Warhead ที่เป็นภัยคุกคามสำคัญในสงครามยุคใหม่การป้องกันจากด้านล่างก็มีการเสริมแผ่นกันแรงระเบิดจากกับระเบิดใต้ท้องรถเพื่อความปลอดภัยของลูกเรือในสภาพแวดล้อมการรบในสงครามเมืองระบบสตอร่าหนึ่งหรือวาท่ายังถูกติดตั้งเพื่อปล่อยอินฟราเรดหลอกขีปนาวุธนำวิถีจากศัตรูและสามารถยิงควันจากเครื่องยิงควันข้างป้อมปืนจำนวนหกท่อในแต่ละฝั่งเพื่อสร้างม่านควันปกปิดการเคลื่อนไหวหรือใช้กลไกไอเสียปล่อยไอหมอกจากดีเซลเพื่อทำการพรางตัวจากระบบตรวจจับความร้อน อีกหนึ่งความก้าวหน้าของ T แปดสิบสี่ อยู่ที่ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบซึ่งรวมถึงระบบเซ็นเซอร์วัดระยะเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วลม ความเอียงของตัวรถ อุณหภูมิ และการคำนวณวิถีกระสุนแบบเรียลไทม์ โดยระบบนี้ทำงานร่วมกับกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน รุ่น ที พี เอ็น สี่ และกล้องเล็งแบบตรวจจับความร้อนที่ติดตั้งให้ทั้งพลยิงและผู้บังคับการช่วย T-84 สามารถยิงได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบการมองกลางคืนแบบ Active และ Passive เพื่อเสริมความสามารถในการรบในสภาพแสงน้อย และระบบนำทางก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทันสมัย โดย T-84 ติดตั้ง จี พี เอส หรือ GLONASS ร่วมกับคอมพิวเตอร์ประมวลผลพิกัด เพื่อการเคลื่อนที่ในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยรายละเอียดและความสามารถทั้งหมดนี้ T-84 จึงเป็นมากกว่ารถถังจากประเทศหลังม่านเหล็ก มันเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการยืนหยัดอย่างอิสระของยูเครน และเป็นบทพิสูจน์ว่าแม้จะต้องเริ่มต้นใหม่จากซากของอดีต พวกเขาก็สามารถสร้างเครื่องจักรสงครามที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกได้อย่างแท้จริง ในช่วงก่อนสงครามรัสเซียยูเครน T-84 ส่วนใหญ่ถูกใช้ในการฝึกซ้อมยุทธวิธีของกองทัพบก และในการแสดงแสนยานุภาพในการสวนสนามเช่นขบวนพาเหรดวันประกาศอิสรภาพของยูเครน รวมถึงบางครั้งมันยังถูกนำไปจัดแสดงในงานแสดงยุทโธปกรณ์ระหว่างประเทศ เพื่อหวังดึงดูดความสนใจจากตลาดส่งออก อย่างไรก็ตาม แม้ศักยภาพจะสูง แต่ T-84 ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลงสู่สนามรบจริง ในระดับกว้างขวางในช่วงแรกๆ เนื่องจากยูเครนเลือกใช้รถถังรุ่น T-64 ซึ่งมีจำนวนมากกว่า และถูกเก็บสำรองไว้ตั้งแต่ยุคโซเวียต ให้เป็นกำลังหลักในการฝึก และใช้งานของกองพันยานเกราะทั่วไป เพราะต้นทุนในการบำรุงรักษา T-64 มันต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับ T-84 แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ในปี สองพันสิบสี่ เมื่อสงครามในดอนบาสปะทุขึ้น หลังจากรัสเซียผนวกไครเมีย และสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในภาคตะวันออกของยูเครน กองทัพยูเครนจึงถูกบีบบังคับให้ระดมยุทโธปกรณ์ทุกชนิดที่มีอยู่ในคลังแสง รวมถึง T-84 ให้เข้าประจำการจริงในหน่วยรบ แม้จะเป็นจำนวนจำกัดมาก แต่ก็มีการบันทึกภาพของ T-84 ถูกส่งเข้าแนวหน้าในบางจุด เพื่อสนับสนุนการโจมตี หรือใช้ในการป้องกันฐานที่มั่นที่สำคัญ เมื่อสงครามขนาดใหญ่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ความสำคัญของ T-84 ก็เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รถถังเหล่านี้ถูกดึงกลับมาใช้งานทั้งในบทบาทการรบโดยตรง และในฐานะเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยูเครนในอดีต มีการบันทึกภาพรถถัง T-84 ยู ซึ่งเป็นรุ่นย่อยของ T-84 ถูกส่งเข้าสู่แนวหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม คัน ในช่วงแรกของสงคราม โดยเฉพาะบริเวณแนวรบภาคตะวันออก เช่นแคว้นลูฮาน และโดเนตสก์ ทั้งนี้เนื่องจากจำนวนรถถังที่มีอยู่อย่างจำกัด กองทัพยูเครนจึงมักใช้ T-84 กับหน่วยเฉพาะกิจที่ต้องการสมรรถนะสูง เช่นหน่วยจู่โจมเร็ว หรือหน่วยคอมมานโดหุ้มเกราะ และในบางครั้งยังถูกนำมาใช้ในการฝึกทหารรุ่นใหม่ เพื่อให้มีความคุ้นชินกับระบบควบคุมรถถังยุคใหม่ ก่อนที่จะรับมอบเลปเพิร์ดหรือเอบรามจากชาติตะวันตก มีรายงานว่ารถถัง T-84 ได้เข้าร่วมในการสู้รบจริงหลายครั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ แม้จะเผชิญหน้ากับรถถังรุ่นใหม่ของรัสเซียก็ตาม จากการติดตั้งระบบป้องกันตัว เช่นชาโตรา ระบบเตือนภัย และการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว ทำให้ T-84 มีความสามารถในการต่อกรกับศัตรูได้ดีในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตาม T-84 ก็มีข้อจำกัดอยู่มาก โดยเฉพาะการที่ไม่สามารถผลิตได้ในจำนวนมาก เนื่องจากอุตสาหกรรมภายในประเทศเสียหายจากสงคราม และชิ้นส่วนสำคัญบางรายการยังต้องนำเข้า หรือเคยพึ่งพารัสเซียในอดีต ทำให้ T-84 กลายเป็นทรัพยากรที่หายาก และต้องถนอมการใช้มากกว่าจะเป็นกำลังรบสำคัญในปัจจุบัน ดังนั้นยูเครนจึงได้พึ่งพารถถังที่ได้รับจาก NATO เช่นเลปเพิร์ด ชเลนเจอร์ และเอบราม ซึ่งมีระบบมาตรฐานของตะวันตก และมีชิ้นส่วนอะไหล่เพียงพอสำหรับการซ่อมบำรุงในระยะยาว ขณะที่ T-84 ก็ยังคงถูกใช้แต่ในบทบาทรอง เช่นการฝึกกำลังพล สำรองแนวหลัง หรือจัดแสดงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ หลังจากที่เราได้เห็นการพัฒนาและการใช้ T-84 ในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ตัดภาพมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ ในปี สองพันสิบเอ็ด รัฐบาลไทย ในยุครัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ลงนามในการจัดซื้อรถถัง Oplot M จำนวน สี่สิบเก้า คัน จากรัฐวิสาหกิจ Ukroboronprom ของยูเครน ด้วยวงเงินราว เจ็ดจุดสอง พันล้านบาท โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับหน่วยเกราะของไทย แทนที่รถถัง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog ที่ประจำการมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น รถถังรุ่นที่ไทยซื้อจากยูเครน เป็นรุ่น T-84 Oplot M ซึ่งเป็นรุ่นที่ถูกปรับปรุงขั้นสูงกว่า T-84 โดยมีการเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการยิง เกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ Duplex อี อาร์ เอ และระบบป้องกัน เอ็น บี ซี ทำให้มันถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค แต่การจัดซื้อกลับต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญ สงครามในยูเครนที่ปะทุขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ส่งผลให้สายการผลิตหลายโรงงานกลายเป็นแนวหน้า โรงงานมาริเซฟในคาคีฟต้องเผชิญกับการขาดแคลนวัสดุและแรงงาน เดิมที่สัญญาระหว่างไทยกับรัฐบาลยูเครน ระบุว่าจะส่งมอบครบภายในปี สองพันสิบสี่ แต่ยูเครนสามารถส่งมอบได้เพียงไม่กี่คันต่อปี สร้างความล่าช้าและทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ในไทยอย่างหนัก อย่างไรก็ตาม ในท้ายที่สุดภายในเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบแปด ยูเครนก็ส่งมอบรถถังครบทั้ง สี่สิบเก้า คัน รวมถึงรถบรรทุกซ่อมบำรุงพิเศษ และอะไหล่ตามสัญญา หลังใช้เวลากว่า เจ็ด ปี T-84 Oplot M ถูกจัดประจำการที่กองพันที่ หก กรมทหารม้าที่ หก รักษาพระองค์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งถือเป็นหน่วยเกราะชั้นหัวกะทิของกองทัพไทย เนื่องจากรถถังที่มีความซับซ้อนสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบยุโรปตะวันออก และใช้ภาษากับเทคโนโลยีเฉพาะทางจากยูเครน ทำให้ในช่วงแรก เจ้าหน้าที่ต้องรับการฝึกอบรมกับวิศวกรจากยูเครนโดยตรง ปัญหาด้านอะไหล่และซอฟต์แวร์ก็มีบ้างในระยะเริ่มต้น แต่ต่อมากองทัพก็ได้เริ่มพัฒนาบุคลากร และวงจรซ่อมบำรุงในประเทศให้รองรับ แม้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการสู้รบจริง Oplot M กลับกลายเป็นดาวเด่นในงานสวนสนาม งานแสดงยุทโธปกรณ์ และการฝึกซ้อมรบร่วม เช่นคอบราโกลหรือการฝึกภายในเขตภาคตะวันออก รถถังรุ่นนี้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ตอบสนองได้ไว และสามารถสร้างความมั่นใจแก่ผู้บัญชาการ แม้ปัจจุบันกองทัพบกไทยจะเปลี่ยนไปจัดหารถถัง บี ที สี่ จากจีน เพื่อความต่อเนื่องในการจัดหาและราคาที่ต่ำกว่า แต่ T-84 Oplot-M ยังคงมีสถานะเป็นรถถังขั้นสูงของไทย ในแง่ของเทคโนโลยีป้องกัน และระบบควบคุมการยิง และถือเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการพึ่งพาอุตสาหกรรมต่างประเทศที่มีความไม่แน่นอนทางการเมือง ในแง่ยุทธศาสตร์ แม้จะมีจำนวนน้อย แต่ Oplot M ก็เปรียบเสมือนมือขวาในยามวิกฤตพร้อมประจำการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานเต็มรูปแบบหากว่าสถานการณ์บีบบังคับ แม้เส้นทางของ T-84 Oplot-M ในประเทศไทยจะเริ่มต้นอย่างทุลักทุเลทั้งจากความล่าช้าในการส่งมอบ ปัญหาอะไหล่ และการฝึกฝนบุคลากร แต่รถถังรุ่นนี้กลับทิ้งรอยประทับที่สำคัญไว้ในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ไทย มันไม่ใช่แค่รถถังที่มีรูปร่างสง่างาม หรือพลังทำลายล้างสูง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความตั้งใจในการยกระดับกองทัพไทย ให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Oplot M ทำให้กองทัพไทยได้สัมผัสกับเทคโนโลยีรถถังยุคใหม่ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล รอปฏิกิริยาขั้นสูง และระบบป้องกันตนเองอัจฉริยะทั้งยังสร้างความตื่นตัวให้เกิดการเปรียบเทียบรถถังจากหลายแหล่งทั่วโลก เป็นบทเรียนว่าการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และยุทธศาสตร์ในระยะยาว ถึงแม้ Oplot จะไม่ได้เป็นรถถังรุ่นที่ถูกผลิต หรือจัดหาเพิ่มในภายหลัง แต่การที่มันได้เข้าประจำการในกองทัพไทย ก็นับเป็นหมุดหมายหนึ่งที่ควรจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่าครั้งหนึ่งไทยก็เคยมีสุดยอดรถถังยุคใหม่จากยูเครน ที่มีชื่อว่า T-84 Oplot-M และจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังคงเคียงข้างทหารไทย คอยเฝ้าชายแดน ในวันที่ใครหลายคนอาจหลงลืมขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง warzone ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ